ไม่ได้เผาปิ้งปิ้งปิ้งให้สุก เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติต่างกันนะครับ ปูนึ่ง ปูต้ม ปูปิ้ง รสชาติต่างกัน
ขนมขาวใช่ไหม
อันนี้มันก็จะออกแห้งๆหน่อย
ถ้าขนมขาวโอเคเพราะถ้าไม่ขาวไม่ยอมออกกล้อง
น้ำลายไหลเลย โอ้โห 190 ป่ะ ดูท่าน้องขนมแดกบาร์บีคิวนะครับ เป็นไง เอ็กไหม เอ็กมากอ่ะ ขนมมีแฟนยังครับ
ไม่มีแฟนค่ะโสด
ทำไมครับทำไมต้องโสด
พี่พอมีแฟนแล้วผมก็เลยโสด
ไข่เย็นก็ร้อนเลยพี่ เฮ้ย เดี๋ยวต้องมานี่นะ คือสาว สองคนเนี่ยครับเขามาเป็นพี่เป็นน้องกัน
เดี๋ยว
เนี่ย เห็นไหมคือน้องดาด้ากับน้องโบเนี่ย เฮ้ยนิ้วบังกล้อง อ้าวคุยอะไรกันเนี่ย
ขนม
น้องดาด้าน้องโบ
เพราะว่าไปกินกัน
ปูเนี่ยมันเราไม่ได้เป็นปูไม่ได้เป็นปูเป็น
คุณเนื้อ ผู้ตายอะไรเก็บไหม
ปูตายไงจริงถ้าปูตายถ้าปูเป็นเนี่ยมันจะเต็มกล้ามเลย
มันจะดำ
กล้ามมันจะเต็มเลยเนื้อ
อ๋อมัน จะแบบแน่น
เพราะว่า
อันนี้มันแบบเหี่ยวแล้วใช่ไหม
ทีแรกปูซื้อปูเป็นมาแต่สเตฟานเขาบอกว่าเขาสงสารปูเขาก็เลยไป ทำให้มันตายก่อนเขาก็คิดว่ามันไม่บาป
มึงพูดเลยกูดู
นี่มันก็จะออกแห้งๆหน่อย
ถ้าขนมขาวโอเคเพราะถ้าไม่ขาวไม่ยอมออกกล้อง
กูรำคาญเสียงไอ้เชี่ยนั่นจังเลย
ขาวมาก
ไหนไหนไหน
เขาบอก
นี่นะครับน้องวาวา แม่ครัวนะครับ ออกไส้กิ่ว
ผู้หญิงแท้ๆครับนมก็แท้
นี่เป็นไงครับเป็นไงอาหารพอแดกได้ไหม
หำก็แท้
กินได้อะอร่อยมาก ไม่ใช่แค่กินได้อร่อยมาก
ก็ลองไม่อร่อยดูสิครับมาแดกบ้าน
ขนมคุยไปก่อนเนี่ย
มาแดก